สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาสรุปตู้ rerun กัน ตู้ rerun ที่เราจะมาสรุปกันนะก็คือตู้ rerun ของโคมุระฮิซึกายะ แล้วก็โทเซนเนาะสามตัวละครนี้เลย โดยตู้นี้เนี่ยเขาก็จะเข้าในวันที่ 10 สิงหาเนาะก็คือวันพรุ่งนี้เราจะหมดไปในวันที่ 24 สิงหาก็ค่อนข้างอยู่นานเหมือนกันเนาะประมาณ 2 อาทิตย์ได้ โดยตัวร่วมตู้ของเขาเนี่ยทั้งหมดทุกตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครนิยายหมดเลยเนาะซึ่งมันก็จะมีทั้ง เก่ามากเก่าน้อยมาเนาะโดยมีทั้งหมด 6 ตัวละครที่มาร่วมตู้ในครั้งนี้เนาะก็มาเริ่มจากตัวแรกเลยก็คือเอาละ เอาละเนี่ยเป็นตัวละครที่ทั่วไปมากเลยเนาะเขาเป็นสังหารไร้สังกัดแล้วก็เป็นลิงก์ในเรื่องของลด cooldown 12% ก็ ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่จริงๆมันมีหอคอยชั้นหนึ่งที่ให้ใช้เขานะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้อัพเขาเลยอ่ะมันก็ใช้ค่อนข้างแบบ ลำบากนิดหน่อย เพราะตัว skill เขาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะท่าหนึ่งมันค่อนข้างออกผลักๆเนาะแล้วก็ท่าสองมันเป็นเหมือน รวบๆแล้วก็ดันออกไปหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะท่าสามทั้งจอ ก็ gameplay กลางๆเนาะมันก็พอเล่นได้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรเนาะ สังหารไร้สังกัดสีส้มมันก็ไม่ได้มันตอนนี้มันก็มีหลายตัวละครออกมาเยอะเนาะตัวใหม่ๆก็ค่อนข้างเยอะเอาละตัวนี้ก็เลยค่อนข้างได้ใช้แค่ในหอคอยมากกว่า ถัดมาก็คือฮิโคเนะเนาะฮิโคเนะร่างนี้ก็เป็นสังหารยมทูตซึ่งสีแดงสังหารยมทูตมีตัวละครค่อนข้างเก่งๆเนี่ยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นบูโน่ สีแดงเนาะแล้วก็ อุราระที่เป็นนิยายก็นั้นก็เก่งแล้วก็แรง ซึ่งตัวฮิโคเนะเนี่ยท่าสามเขาก็ไม่ใช่ทั้งจอด้วยเนาะแล้วก็การออกจังหวะของ skill เขามันก็ไม่ได้เร็วมากแล้วมันก็มี2จังหวะนะถ้าจำไม่ผิดเราเองก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาสักเท่าไหร่ยกเว้นในหอคอยที่มันจะพอใช้เขาได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครมีบูโน่เนาะมันก็จะซ้อนทับกับบูโน่แบบ 100% เลยไม่ว่าจะเป็นสังหารสังกัดสี ระยะการโจมตีมันเหมือนกันเดะเลยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีบูโน่ฮิโคเนะตัวนี้ก็จะดูแบบ นอนคังเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีบูโน่ฮิโคเนะมันก็เหมือนเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่เอาไปใช้ในหอคอยได้ดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เก่ามากแต่ก็อาจจะแบบ ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเนาะเพราะมันก็ออกมาได้สักระยะแล้วจริงๆมันก็ออกมานานแหละไม่ใช่สักระยะหรอกมันออกมาค่อนข้างหลายปีแหละ มันก็พอเล่นได้ ถัดมาก็ฮิซากิร่างบังไข่เนาะก็เป็น ร่างที่ค่อนข้าง gameplay ก็ทั่วๆไปนะมันก็จะเหมือนฮิราโกะนิยายเนาะ gameplay ก็จะคล้ายๆกันก็ ท่าหนึ่งก็พุ่งท่าสองเป็นรวบทำ damage ท่าสามทั้งจอ ซึ่งฮิซากิเนี่ย มันจริงๆมันก็ค่อนข้างถือว่าเก่งแล้วก็แรงเนาะเขาเป็นสังหารอลันคาแล้วก็ลิงก็ลด cooldown 12% ก็ทั่วไปเนาะ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆของเขาคือท่าไม้ตายเนาะท่าไม้ตายของเขาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของลดค่าป้องกันอยู่ แล้วก็มันไม่ใช่ลดค่าป้องกันอยู่มันเป็น debuff ไปด้วยเนาะรู้สึกท่าไม้ตายเขามันจะเป็น debuff แล้วก็ค่อนข้างแรงเนาะสำหรับท่าไม้ตาย อีกอย่างหนึ่งก็คือฮิซากิเนี่ยเขามีสามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้ด้วย ก็คือเขาสามารถ ไม่สนเงื่อนไขที่บอกว่าเฉพาะตัวละครตีสี ฟ้าเท่านั้นอะไรอย่างงี้ได้เนาะแต่เขาสามารถตีทะลุ ไอ้เกราะที่เป็นสีสีเวลาบังคับได้ แต่ว่าเขาไม่มีตีทะลุกาดแค่นั้นเนาะมันจะไม่เหมือนกับตัวใหม่ที่แบบตัวใหม่หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะมาคู่กันเนาะ แต่ฮิซากิร่างเนี่ยก็ยังถือว่าเก่งเนาะแล้วก็เท่ด้วย ถัดมาก็คือมายุริเนาะมายุริร่างนี้ก็ เป็นร่างที่เป็นสังหารเอสปาดาเนาะลิงก์เป็นลด cooldown 12%ก็ทั่วๆไปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาไปตีกิวมันก็พอไหว แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงมากเนาะสำหรับมายุริเพราะว่ามันค่อนข้าง ออกมาได้แบบ2ปีได้แหละ2ปีกว่ามันก็เก่าอยู่ แต่ว่า gameplay เขาก็ทั่วๆไปเนาะท่าหนึ่งเป็นแบบด้านหน้า ไม่ได้กว้างมาก ความไกลก็ไม่ได้ไกลเวอร์เนาะแล้วก็ท่าสองก็เป็นแบบด้านหน้ากว้างๆท่าสามก็ทั้งจอ แต่แล้วก็ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยสามารถทำให้เขาเนี่ยตายเกิดได้เนาะหนึ่งครั้ง แต่โดยรวมอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยสามารถเพิ่ม drop หยาดน้ำได้ แต่เขาเพิ่ม drop ได้แค่ 17%เนาะซึ่งตอนนี้มันสูงสุดอยู่ที่ 30 แล้วเนาะ17 ถือว่าน้อย ถามว่ามีโอกาสได้ใช้ไหมขนาดนั้นไหมก็ไม่ค่อยนะ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปตีกิลวีเอสปาด้ามันก็พอใช้ได้เนาะ พอใช้ได้ที่อาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์ คือน่าจะคือเล่นให้พอจบอะไรเงี้ยไหวอยู่ แล้วก็ถัดมาก็คือกินโจเนาะกินโจร่างนี้เนี่ยเขาเป็นสายตีปกติ โดยเขาเนี่ยจะเป็นสังหารอลันคา เรื่องของเขาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 25%มันก็ถือว่าสูงเนาะถึงตอนนี้ มันจะ 30%สูงสุดเนาะแต่ว่า 25 ก็โอเคอยู่เนาะมันก็ยังถือว่าสูงอยู่ดี เพราะว่าตัวละครที่มันมี 30อะมันก็ยังมีน้อยอยู่ แล้วก็ตัวเขาเองก็เป็นตัวละครที่ปล่อย auto ได้ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยการโจมตีปกติเขาค่อนข้างเร็ว มันแบบออกมันปล่อยไวเนาะสี่จังหวะมันฉับฉับฉับเร็วมาก แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงที่ว่าตัวเขาเองอ่ะไม่มี super armor ทำให้ถ้าเกิดเอาไปตีกิลก็ลำบากเพราะว่าการไม่มี super armor คือมอนมัน stun เราได้ เราเองก็เหมือนแบบเสียจังหวะตรงนั้นไปเนาะแต่ว่าอินโจเนี่ยถ้าเน้น auto อ่ะเป็นตัวละครที่ก็ดีนะ เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยจะมีใน ability ในเรื่องของตีมอนขณะล้มได้ โดยปกติเนี่ยเวลา เราปล่อย auto เนี่ย ตัวละครอ่ะมันจะชอบสาด skill แล้วมอนเนื่องจากมันเป็นตัวสายตีปกติเนาะ skill มันจะไม่แรง ทำให้มอนอ่ะมันยังไม่ตาย แล้วมันก็จะนอนอยู่บนพื้น กินโจตัวเนี้ย ก็จะ สามารถตีโดนแบบตีปกติเนี่ยโดนได้ เพราะโดยปกติเนี่ยถ้ามอนมันล้มอยู่ เราไม่สามารถ ใช้การโจมตีปกติตีมอนที่ล้มอยู่ได้เนาะยกเว้น skill เนี่ยจะโดนแต่ถ้าเป็นการโจมตีปกติเนี่ยมันจะไม่ได้ถ้ามอนล้มอยู่แต่กินโจตัวนี้จะไม่สนก็คือเขาสามารถใช้การโจมตีปกติเนี่ยซ้ำมอนได้เลยเพราะฉะนั้นมันทำให้เขาอะ auto ได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็สะดวก เพราะค่อนข้างยังถือว่าเป็นตัว auto ที่ดีเนาะ ถัดมาก็คือซึกิชิมะซึกิชิมะเนี่ยเป็นตัวละครตัวที่2ที่เขาออกแบบมาในตัวเป็นตัวแบบ meta PVP เลยเนาะเพราะว่าเขามีอมตะเป็นตัวที่2ต่อจากฮัชวาน ก็เป็นตัว PVP ที่ถามว่ายังใช้ได้อยู่มันก็ คือมันยังพอใช้นะจริงๆเรายังใช้อยู่เพราะว่าเรามีเขา5/5แต่ว่าการที่จะเอาเขามาใช้เนี่ยมันก็ต้องเน้นเป็นสายถึก ถ้าเกิดเขาไม่ใช่สายถึกเนี่ยบอกเลยว่าเล่นยาก อยู่ยากมากๆเพราะว่าตอนเนี้ยตัวละครใหม่ๆมันก็แรงเยอะแบบตีแรงกันมากเนาะซึกิชิมะเนี่ยถ้าแค่1คัมภีร์2คัมภีร์เนี่ย ยืนแทบไม่อยู่ เพราะว่าหลายๆตัวเขาก็มีตีทะลุอมตะกันหมดแล้วเนาะ และซึกิชิมะเองเขาก็ไม่ได้มีตีทะลุอมตะถ้าเขาไปเจออิชิน อะไรเงี้ยเขาก็ลำบากเพราะว่าอิชินเนี่ยเขา ตีทะลุอมตะได้แล้วเขาก็เป็นอมตะเองอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวซึกิชิมะเสียเปรียบ เพราะฉะนั้น ถ้าคัมภีร์ไม่เยอะก็จริงๆต้อง5/5เลยไม่ใช่ไม่เยอะ 5/5 สายถึกถึงจะยังอยู่ไหวนะตอนนี้นะตัวละครเก่าๆเนี่ย PVP เนี่ย ต้องเป็นเล่นสายถึกทั้งนั้นแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ไหว ตัวใหม่ๆมันค่อนข้างตีหนัก แล้วก็มาที่ตัว3ตัวหน้าตู้เนาะก็คือโคมามุระก่อนเลยโคมามุระเนี่ยก็เป็นตัว PVP ที่เขาก็ออกแบบมาในการ PVP เลยแหละลิงก์ ทั้งในเรื่องของลิงก์ทั้งในเรื่องของอาบิต่างๆก็เอามา PVP เลย ลิงก์ของเขาค่อนข้างดีด้วยเนาะเป็นลดความเสียหาย 20% อย่างซึกิชิมะเนี่ยเขาได้แค่16เองนะมันน้อยกว่า อ๋อแต่ลืมบอกซึกิชิมะเขามี buff เนาะท่า2ค่อนข้างดีกว่าโคมามุระหน่อยโคมามุระเขาไม่มี buff แล้วก็โคมามุระเนี่ยเขาจะค่อนข้างตีแรงในช่วง10วิแรกเนาะเพราะว่า10วิแรกเนี่ยเขาจะมีเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติให้อีก1ซึ่งตัวเขาอ่ะเดิมมันจะมีอบิที่บวกให้2อยู่แล้วแล้วเขาก็บวกอันนี้เข้าไป1ใน10วิแรกทำให้ตัวเขาอ่ะค่อนข้างแรงแต่ข้อเสียของโคมามุระเลยก็คือตัวเขาบาง ถ้ามีคัมภีร์เดียว2คัมภีร์เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้น คือเหมือนเคย คือเราเองอ่ะเคยสู้กับโคมามุระนะแบบใช้ตัวละครอื่นๆอย่างเช่นแบบ อาจจะเอาซึกิชิมะเองเนี่ยแหละตี โคมามุระเราก็ไม่สามารถที่จะ แบบ คือเราเนี่ยตีโคมามุระแบบเดียวตายเลยคือตัวเขาค่อนข้างบางนะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่าแค่คัมภีร์2คัมภีร์อ่ะยืนใน PVP อ่ะค่อนข้างลำบาก ถึงตัวเขาเนี่ยจะได้2ผู้สังหารเลยเนาะเขาสังหารมนุษย์กับไร้สังกัด จริงๆอ่ะเขามาสู้กับแชทแต่ แชทที่แพ้สีเขาอ่ะยังจริงๆก็โคมุระก็ตีแชทไม่ค่อยลงนะ คือเหมือนแรงแต่ก็ ไม่ค่อยแรงแล้วก็เบาตัวบางไปอีก ทำให้รู้สึกคือโคมุระไม่ค่อยแนะนำขนาดนั้น ยกเว้นว่ามีคัมภีร์เยอะหน่อยสัก 3-4 อะไรเงี้ย อาจจะโอเคแต่ถ้าหนึ่งอย่างเราเองเรามีหนึ่งเราก็ไม่ใช้นะ เพราะมันตัวอื่นมันโอเคกว่า หรือแบบใช้แชทคัมภีร์เดียวยังดูดีกว่า แต่ก็ถ้าเกิดใครไม่มีตัว PP อ่ะมันก็ใช้ได้อยู่นะถ้าไม่มีอ่ะ แล้วก็ถัดมาโทเซนเขาเป็นตัวละครสายฟาร์มเนาะเนื่องจากเขา drop ได้ทั้งน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่และหยาดน้ำก็ไว้ฟาร์มเลยแต่ว่าโทเซนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีตีทะลุโล่เนาะสำหรับน้ำหอมใหญ่ทำให้เขาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้แบบดีมากแต่ว่าเขาอ่ะมีเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติอยู่เนาะถ้าจำไม่ผิดก็จะทำให้ติดง่ายขึ้นแต่ว่า โดยรวมๆอ่ะท่าสองเขามันเป็นติดตามมันก็ทำให้มีโอกาสที่มอนอ่ะจะติดสถานะได้อยู่ แล้วตัวเขาเองก็ถือว่าแรงในระดับที่ โอเคนะ เล่นได้ดีอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่น raid boss ได้ ไว้เพิ่ม drop เล่น co-op เล่น ดันคนเดียวอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดใครมีรันงิคุแล้วก็อาจจะใช้รันงิคุมากกว่าเพราะรันงิคุเขามีตีทะลุโล่เนาะมันก็ลงน้ำหอมใหญ่ง่ายกว่าโทเซน แต่โทเซนก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดได้มาก็โอเคเนาะเป็นสายฟาร์มได้ใช้อยู่แล้ว ยกเว้นว่า เรามีรันงิคุเราอาจจะใช้รันงิคุมากกว่าก็เป็นได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตัวถัดมาเนาะ ฮิซึกายะโทชิโร่ฮิซึกายะร่างนี้เนี่ยก็แรงแล้วก็เป็นตัวละครสังเวียนด้วยเนาะค่อนข้างมีอาบิที่ ดีแล้วก็แรง แล้วเขาก็มีเกจของเขาเนี่ยก็ถ้าเกิดมาทำงานมันก็จะยิ่งทำให้เขาอะแรงขึ้นไปอีกเนาะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวสังเวียนเนาะเพราะฉะนั้น ตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะเก่งในสังเวียนด้วยแต่ติดอย่างเดียวเลยเนาะเวลาลงสังเวียนคือตัวเขาไม่มีเพิ่ม ในเรื่องของ ระยะของการกระโดดหลบเพราะฉะนั้นมันทำให้เขากระโดดได้แบบมันสั้นอ่ะมันดูกระดึบไปหน่อย เลยรู้สึกเล่นแล้วมันไม่ค่อยสนุกขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับตัว arena อื่นๆที่เขามีในเรื่องของเพิ่มระยะการกระโดดหลบฉุกเฉินเนี่ย แต่ว่าทีซึกายะเนี่ยถ้าลงรันทั่วๆไปหรือแม้แต่ตีกิวเองเนี่ยก็แรง เพราะว่าเขาก็มี SP 80 แล้วก็กันทุกสถานะเนาะแล้วก็สามารถแชร์กันกันสถานะได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างดีแล้วก็แรงการโจมตีก็ค่อนข้าง skill เนี่ยใช้ง่ายเพราะว่าท่าหนึ่งเขาก็ค่อนข้างไกลแล้วก็กว้างอยู่เหมือนกันท่าสองก็ค่อนข้างกว้างกว้างแบบเทียบเท่ากับท่าสามบางตัวละครได้เลยเนาะ ท่าสามก็ทั้งจอก็เล่นง่ายเนาะเป็นตัวที่เล่นง่ายเหมือนอิชิดะ7 ปีเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู rate กัน rate เนี่ยก็ทั่วๆไปเลยเนาะก็คือ rate 6% โดยก็มีการการันตีให้ทั้งหมด5ครั้งเนาะซึ่งการการันตีของเราก็จะเป็นการสุ่มออกจาก9ตัวละครข้างบนเมื่อกี้เลยอ่ะมาสรุปกัน ก็ตู้นี้เนาะสำหรับใครที่อยากกดก็ให้เน้นว่าอยากได้หน้าตู้มากกว่าเนาะเพราะหลังตู้เนี่ยมันเป็นตัวร่วมตู้ตลอดแล้วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีนิยายอะไรออกมาเรื่อยๆอ่ะตัวหลังตู้มันก็พร้อมที่จะไปอยู่ในหลังตู้พวกนั้นเหมือนกันตู้ใหม่ๆ อย่างนี้มันเป็นตู้ rerun เนาะมันก็ ไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้อยากได้หน้าตู้ขนาดนั้น หลังตู้มันก็ไม่ได้ต้องไปอยากได้หรอก เพราะว่ามันเปลืองเพชร ก็ให้เน้นว่าอยากได้โคมามุระหรือฮิซึกายะหรือโทเซนมากกว่าเนาะถ้าจะกด แต่ตู้นี้เราก็คงไม่ได้กดเนาะเพราะว่าเรามีทุกตัวละครในตู้หมดแล้ว แล้วก็คัมภีร์ ไม่ได้อยากอัพสักเท่าไหร่ ฮิซึกายะเนี่ยจริงๆก็อยากทำเวลม่วงอยู่แต่เนื่องจากดูว่าไม่มีเวลว่าจะออกเพราะฉะนั้นไม่กดดีกว่า ไว้รอในอนาคตเขาเป็นหลังตู้ค่อยว่ากันละกัน ก็ตู้นี้จริงๆตัวหลังตู้เรามองว่าก็โอเคนะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้าง ไม่ได้เก่าจนแบบ มันเอามาใช้ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ มันยังเป็นตัวละครที่เอามาเล่นได้อยู่ แล้วก็ สำหรับใครที่ขาดตัว PVP เนี่ยก็มีทั้งโคมามุระทั้งซึกิชิมะเอาไว้ใช้ได้อยู่เนาะถ้าเกิดไม่ได้เล่นลีกที่มันสูงมากอะโคมามุระกับซึกิชิมะก็โอเค แต่ถ้าอยู่ลีกสูงมากๆเนี่ยหลายๆคนเขาอาจจะมีทั้งปู่ส้มนะ มีวิภวัตอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเล่นยากหน่อย โอเค ก็สำหรับตู้ rerun นิยายเนาะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย